สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มานี่กันเลาะสวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตีดอกไปกิ่ง มือโยงกับมีตีดอกไปกิ่งกับมีมือกล้องกับตีดอกไปกิ่งอยู่น้ำกัน วันนี้พาเลาะสวนที่ชุมโลงพี่น้อง แต่ว่าเศร้าเมื่อยก่อน นั่งเศร้าเมื่อยซะก่อนพี่น้องเอ้ย นั่งเศร้าเมื่อยก็ถ่ายไปน้ำถ่ายหัวถ่ายสวนคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ยคนทำสวนเรียน ทำงานสวนเรียนก็ถ่ายสวนทุเรียนให้พี่น้องเบิ่งมือเลยสิให้เบิ่งกันเด้อบัดนี้ ให้เบิ่งหยังล่ะสิให้เบิ่งสวนบัดทีนี้ให้เบิ่งต้นทุเรียนพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีหยังหลายดอกแต่ละมื้อ เพราะว่าบ่ได้ไปทางใดอยู่แต่ในสวนเนาะเฮาก็ถ่ายสวนนี่แหละให้พี่น้องเบิ่ง งานก็หลายเนี่ยได้ช่วงนี้พี่น้องเอ้ยงานก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้เฮาก็ไล่โยงเนาะเริ่มโยงกันแล้วแต่ละสวนแต่ละแปลงก็คือการเบิดนั่นแหละพี่น้องไปทำงานสวนเรียนก็คือการเบิดทุกคนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าลูกทุเรียนมันรุ่นเดียวกันมึงได้สิให้เบิ่งก็ได้บัดทีนี้ได้ให้เบิ่งต้นทุลงทุเรียนเบิ่งโยงทุลงทุเรียนก่อนได้อบัดนั่นก็โยงทุเรียนพี่น้องเอ้ยโยงโยงโยงทุเรียน พูน ขึ้นตามหายอดไล่ถึงยอดผู้สุดแกงแดงยอดผู้ เห็นบ่พี่น้อง ทำงานสวนก็สิอยู่ประมาณนี้แหละถ้าทุเรียนใหญ่พอโยงก็โยงแล้วบัดทีนี้ จะน้อยใหญ่สำหัวนี่ก็ต้าวไว้แล้วพี่น้องเอ้ยต้าวหมากไว้แล้วบัดนี้ ยันลมมายันผัดตกไปเบิดแล้วเนาะ อันนี้ครับผูกงามันไว้พี่น้องเอ้ยว่าภาษาบ้านเฮาก็ได้ ผูกงามันไว้ยันงามันหักเด้ ลูกทุเรียนน่ะงาหนึ่งกับผูกเบิ้งสองสี่หก เจ็ดลูกผู้ได้งานี่นะพี่น้องเอ้ยบางงาก็เจ็ดลูกบางงาก็ สามสี่แล้วแต่ไว้ได้ อ้าวถ้าผูกขึ้นหายอนไล่พี่น้องเอ้ยยากน้ำยอนไล่อีกแล้วแหละ นำหาจนชุดปลายพู้นแหละพู อันนี้สวนอยู่ซุ้มโลงพี่น้อง พาพี่น้องเลาะสวน เทิงตอนเช้าเทิงตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย มานี่ก็เฮ็ด จนฮอดพุ่นแหละถึงเวลาไปหลับลูกพุ่นแหละจะคิดได้เมื่อหลับลูกก็ได้ นั่งเช้าเมื่อยก็ถ่ายสวนให้พี่น้องเบิ่งน้ำนี่ ถ่ายไปรอบๆเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราเฮ็ดงานสวนเราก็ถ่ายสวนนะเราบ่ได้ไปทางใด แต่ละมื้อเราก็อยู่กับผัวกับสวนคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใดแต่ละมื้อก็ได้ นั่ง ตามเหงาทุเรียนแล้วก็ถ่ายต้นทุเรียนให้พี่น้องเบิ่งไปรอบๆ เห็นบ่พี่น้องต้นนี้เป็นก่อนหมู่เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนที่สำโรงต้นที่ไหลโยงนี่เป็นก่อนหมู่เนาะ ส่วนหลายก็สิพวกหางแง่น่ะหลายพี่น้องเพราะว่าต้นพอโยงนี่ก็บ่หลายดอกสี่หาต้น เป็นก่อนหมู่มันพอต้นก็เลยบ่ได้ตีออกเนาะ แต่หางแง่นะเบิ่งเด้อหาหางแง่มันเลยสิปิ่นไปให้เบิ่ง โอ้ หางแง่กับหางแง่ใส่ช่วงฝนตกหำพี่น้องเอ้ยหล่นตะพือตะพืด เห็นบ่นี่ แต่มันนี่กับบรรยากาศกับซี่คือๆอีกอยู่ได้บันนี้ก็ได้ คือสิมาอีกอยู่ได้ผลก็ได้ คอยยังบ่เห็นดอกพี่น้องก็ขึ้นลูกแล้วคือกันหักประมาณสามนิ้วมือเนาะ สามนิ้วมือนี่แหละพี่น้องเอ้ยลูกทุเรียนก็ได้ ถ้าในช่วงฝนตกนะได้สามนิ้วมือนี่ก็บ่หล่นดอก นี่พอกำลังบานแล้วกำลังเป็นหางแง่ก็หล่น คือว่านั่นแหละฝนตกมาใส่เนาะ พาพี่น้องเลาะสวนที่ชุมโลงเดิมมานี่เด้อ เลาะแต่เช้าฮอดเที่ยงพู้นแหละ มาแต่เช้าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย มาแต่เช้าพูน พาพี่น้องเลาะอยู่บนมืออะไรบนสวนชุมโลงนี่ไม่ต้องไปใส่ พุ่นแหละประมาณบ่ายพุ่นแหละพอรับลูกพุ่นแหละจังสิได้กลับเมืองพี่น้องเอ้ย ได้เวลารับลูกแล้วก็กลับเมืองบัดที่นี้ ไปส่งลูกเขาห้องหำโรงเรียนแล้วก็พาพี่น้องมาเลาะสวน เอาอันนี้ค่ะ
มาดูแต่ขอนะ
ตะขอบอกบัดนี้ ตะขอในมือค่ะบ่
เนาะขอโยง
แป๊บนึง ตะขอโยงเนาะอยู่ใช้ตะขอโยงพี่น้อง ตะขอโยงพี่น้องเอ้ยตะขอโยง จับกล่องอะสิไวๆเนี่ยจักหน่อยแล้วพี่น้องบล็อกตอกตัก ให้เบิ่งสำนี่แหละบัดนี้มึงได้สิไปหาหลอดตีดอกอีกก่อนเด้อพี่น้องสำนี่ก่อนเด้อ